สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะจ้ะที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube ป้าโยโคราชเนาะจ้ะท่านผู้ชม มื้อนี้ป้าโยก็ได้มาอยู่ที่วัดไพรพัฒนาเนาะจ้ะตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเนาะจ้ะท่านผู้ชม ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นพิธีบวงสรวงพิธีใหญ่เนาะจ้ะก็ บวงสรวงพิธีใหญ่ให้กับองค์หลวงปู่สวงเนาะจ้ะเทวดาเดินดินเนาะแล้วก็เป็นพิธีสรงน้ำแล้วก็เปลี่ยนผ้าไตรให้กับองค์หลวงปู่สวงเนาะจ้ะท่านผู้ชม สำหรับงานพิธีบวงสรวงแล้วก็สรงน้ำเปลี่ยนผ้าไตรให้กับองค์หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินเนาะจ้ะก็จะมีชาวต่างชาติเนาะจ้ะ หลายประเทศเนาะจ้ะที่เข้ามาท่องเที่ยวในวัดไพรพัฒนาเนาะจ้ะมาชมพิธีบวงสรวงขององค์หลวงปู่เนาะจ้ะแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นชาวประเทศกัมพูชาเนาะจ้ะท่านผู้ชม ซึ่งองค์หลวงปู่สวงท่านก็จะเป็นชาวกัมพูชาเนาะจ้ะท่านผู้ชม เดี๋ยวประโยคก็จะให้ท่านผู้ชมเนาะจ้ะเบิ่งภาพพิธีบวงสรวงไปเรื่อยๆเนาะจ้ะท่านผู้ชม ส่วนท่านผู้ชมท่านใดเนาะจ้ะต้องการที่จะ ทราบเลขบวงสรวงขององค์หลวงปู่เนาะจ้ะก็เข้าไปติดตามได้ทางช่องประโยพารวยเด้อจ้ะท่านผู้ชม ส่วนทางช่องประโยโคราช ช่วงนี้ประโยจะยังบ่ลงตัวเลขให้เนาะจ้ะเพราะว่า ประโยกะ ยังลงตัวเลขทางช่องนี้บ่ได้เนาะจ้ะท่านผู้ชมประโยก็จะไปลงตัวเลของค์หลวงปู่สวงที่เลข มงคลขององค์หลวงปู่เนาะจ้ะที่ช่องป้าโยพารวยเนาะจ้ะ FC ท่านใดต้องการที่จะ อยากได้เลข มงคลขององค์หลวงปู่เนาะจ้ะที่จุดธูปเนาะจ้ะเสี่ยงทายเนาะจ้ะในวันบวงสรวงขององค์หลวงปู่ก็ติดตามได้ทางช่องป้าโยพารวยเด้อจ้ะท่านผู้ชม ต่อไปนี้ก็ให้ท่านผู้ชมเนาะจ้ะก็รับชม พิธีบวงสรวงไปเรื่อยๆเนาะจ้า อย่าลืมนะจ้ะท่านผู้ชมท่านใดต้องการที่จะได้เลขมงคลขององค์หลวงปู่ก็ไปที่
สมุหตาสมุหเสนาเรพ
ช่องป้าโยพารวยเด้อจ้ะท่านผู้ชม
ยาพระเจ้าขจมุมหิวันไพรีทั้งภูมิผีปีศาจกตูผีพวผีปลาทั้งปวงเปรตอสุรกายกินกระทั่งมารยาสาไทยแปลงไข่โลกาพระพิองค์ผีหาจงยามากำไรสารพัดผีสุดอาวุธทั้งหลายของเยี่ยมทั้งหลายจุไล พระอุบาลเจ้าแรงจงกุศลคุณใส่คุณพระเทมาทั้งเบื้องหลังเบื้องหน้าเบื้องต่ำเบื้องบนอีทั้งคุณผีคุณคอยวันนี้กาภาพยนตร์ทั้งหลายที่ของพระนรวาพระยน ข้อเดชเดชาประสัมปัญญูจากออกมาจากลำยุชาข้าพเจ้าขอลูกนาวุฒมีสิ่งสังวรอันบริสุทธิ์จงสวดมนต์วนสายกินน้ำพระพุทธมนต์ล้างตัวเนื้อ ซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยโศกเสียจันไลจงห่างไปจากเขตนี้ราชพลักขีภัยโจรภัยทุกโศกโรคภัยทลายหน้านาจปิตานอุบาทขอพระเจ้าทั้งห้าพระองค์จงอนุภาพมีบามาตกต้องภัยพองเถิดนาและพยาที่อนุทิงคะเลสาธุนะทรโมทรพุทธคอนทาเขื่อนยะเรือนเคลื่อนถอยด้วยนะโมพุทธยะสิทธิอุกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการยังตถาคโตสิทธิเตโช ชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตลังสัพพโสธีพระวันตุเตโพตเมรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสาสัพพทุกขตปโรควินาสันติสิทธิอุกิจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยังตะคตบรมครูคณะปีพาททำเพลงโคมเวียนเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ สาธุชิโรเมพุทเทวันจะนราเตภมเทวตาหะทะเยนารากันเจวะหะเทปรเมสุราปาเทถวิสนุกัมกันเจวะสัพพกัมมะประสิทธิเมสมุติสมุตาสมุหเสนาวีนทรอิลัคตตะคตมุมหิโอกาเสติติทาอิติทายะวนทอดโมทอนพุทธอนทาเกียนยะเนียนเกียนถอยด้วยนะโมพุทธยะ สิทธิอุกิจังกัมมังกาลิยังตถาคโตสีเตโสชิโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตลังสัพพโสถีปวันตุเตพุทธเมสาธุนโมพุทธยะนะคือพระกาคูสันโธโมคือพระโกนาคมพุทธคือพระกัสสปะทาคือพระสมณโคดม ยะโหงพระศรีอริยเมตไตรณบัดนี้ข้าพเจ้าจะประกาศราชวัตรและฉัตรชัยในเวลานี้ ขอสัพพเทวาและเทวีจงอารักษ์ลงพิทักษ์รักษาในการระบาดนี้จงเปิดทิศเปิดทางเปิดสง่าราศีสิ่งดีเป็นมงคลบันดาลล้นเกิดมีแก่คณะท่านเจ้าภาพพร้อมกับเราลูกหลานบริวารญาติมิตรผู้กราบเท้าก้าวเข้ามาณวัดไทยพัฒนาแห่งนี้ เถิดพระพุทธเจ้าข้า
Based on the art belief, this ceremony is a ceremony to honor for the distinguished guests and also the fellow guests who come and join the ceremony today. And it will be the
ลาโภอหังปูเชมิ สิทธิราโภนิรันตรัง พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ อริยองค์สวงสัมปันโน อิติปิโสนะโมพุทธายะ อิสวาสุติมหาบัญญังสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุสาธุ พุทธังอารัธนานังธัมมังอารัธนานังสังฆังอารัธนานังพุทธังประสิทธิโมสาน้อมไปยังตะวันบวงสรวงยิ่งดีขอเชิญสัพพเทวาและเทวีที่เคารพคำนับลบมาแต่ก่อนการจนถึงปัจจุบันสมัยจงเสด็จลงมาอำนวยด้วยใจให้พรให้ถาวรรุ่งเรืองสวัสดิ์
สาธุสาธุสาธุ จะเป็นการอัญเชิญว่าวขึ้นเนาะจ้ะท่านผู้ชมเป็นการอัญเชิญว่าวขึ้น
พิพัฒน์มงคลสมบูรณ์พูนผลปราศจากแก่คณะสัตยาประสาทะชาววัดไทยพัฒนาผู้ดำรงคงสังขารอยู่ในที่นี้ขอประไมองค์อริยะองค์สวงประเมศหลวงปู่สวงเจ้าค่ะจงรักษาลูกหลานเจริญมั่งเจริญมีเจริญสิเจริญสุขเจริญเผ่าพันธุ์ภูมิภูมิเสมอสมัยให้หายทุกข์สิ้นจนหายโรคสิ้นภัยความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ บรมครูคณะระวางมือข้าพระเจ้าทั้ง10 คิ้วยกขึ้นในระหว่างคิ้วบังคมกราบนมัสการพระระลึกนึกถึงสรรเสริญเจริญพระคุณบิดร21มารดา12แม่โพธิ์ศพ39พุทธเจ้า56คุณธรรม38พระสงฆ์14แม่ธรณี28กลางสีตาไฟสีหน้าวงสีพยาโคตคุณพระศรีพิราช สีปัญญาสุขสีสมมิตรคุณสีที่มีฤทธิ์ทั้ง108พระองค์พระผู้ที่ทรงวิชาบารมีทั้งคุณพระศิวะคุณพระอินทร์คุณพระพรหมคุณพระยมคุณพระพานคุณพระนารายณ์อวตารพุทธโลกบาลทั้งสี่คุณพระมาตุลี
ถ้าหากว่าเครื่องดับนะจ๊ะ
เจ้าคุณพระเลยพระอินทร์คุณสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตเขนะจัก
เป็นงานพิธีบวงสรวงเด้อจ้ะท่านผู้ชมขององค์หลวงปู่สวงเด้อจ้ะ แล้วก็จะเป็นพิธีการเปลี่ยนผ้าไตรขององค์หลวงปู่สวงเด้อจ้ะท่านผู้ชม จะทำพิธีทุกวันที่ 7ของทุกปีเด้อจ้ะท่านผู้ชม
ทรงเสคำสวัสดีศรีวิสุทธิ
งานเริ่มตั้งแต่วันที่ 5จนถึงวันที่ 15เด้อจ้ะท่านผู้ชมท่านใดที่จะมาก็มาได้เด้อจ้ะ
ที่น้อมจงดลผลคุณยุทธ
ที่วัดไพรพัฒนาตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเด้อจ้ะ
จงขจัดเกินกลบ
พิธีบวงสรวงองค์หลวงปู่สวงแล้วก็เปลี่ยนผ้าไตรให้กับองค์หลวงปู่สวงเนาะจ้ะท่านผู้ชม
จิตเจริญเพิ่มใจเอิบอาบซาบซ่านสัพพดีจงมีแก่ข้าพเจ้าเหล่าศิษย์หลวงปู่สวงทุกคนเถิดพุทธเจ้าข้าความหวังข้าวันนี้จะชี้ความสรรเสริญอัญเชิญเทวากาศยุรยามาชุมนุมประชุมรับพลีกรรมเราข้ากระทำบูชาแด่ท่านที่ควรเชื่ออันหนึ่งเพื่อได้แสดงถึงแม้เชิญประทับจงสดับคำประกาศชาติเราข้าเป็นมนุษย์บุรุษแท้เลนารีย่อมมีอานุภาพด้อยน้อยกว่าหมู่ไปยากมัทุรชาติมฤทธามหานุภาพละยิ่งกิจสิ่งใดล่วงล้น
งานนี้
ล้นเหลือมนุษย์
ทั้งคนไทย
สุดยาก
ชาวไทยชาวต่างชาติ
จะยอมให้อมรอนุเคราะห์
มาร่วมงานกันเยอะแยะเนาะจ้ะทั้งชาวเขมรเนาะจ้ะท่านผู้ชมกัมพูชาเด้อจ้ะ
อันหนึ่ง
แล้วก็ชาวต่างชาตินะจ๊ะมากันเยอะแยะนะจ๊ะมาร่วมงานในงานนี้นะจ๊ะท่านผู้ชม
และไทยธรรมหาร
พิธีบวงสรวงองค์หลวงปู่สวงแล้วก็เป็นงานเปลี่ยนผ้าไตรให้กับองค์หลวงปู่สวงนะจ๊ะท่านผู้ชม
ไม่ได้ถือจิตยกขอให้ยกจงรับส่วนบุญกับเครื่องพลีโดยความดีเอื้อเฟื้ออันหนึ่งเกื้อพีกำทานและการงานสิ่งสรรค์บรรดาข้าเขตแดงให้หวงแหนพุทธศาสนาให้ถาวรยิ่งขึ้นสาธุขอสิ่งดีที่เย็นเป็นประธานในมงคลโลกสถานจงบันดาลดลสนองในข้าพเจ้าและลูกหลานบริวารญาติมิตรองค์หลวงพ่อสวงทุกผู้ทุกคนเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
So what are we doing now is the ceremony that we Put the incense. The smoke of incense
บรมครูคณะปี่พาทย์ ต่อด้วยนั่ง กิน
the Holy Spirit that we are come today to honor him and also we make a wish to get a good luck in the future.
พระพุทธเจ้า ปี่พาทย์ทำเพลงนั่งกิน
ภายในท่านี้ด้วย
ขอนอบน้อมเครื่องสักการะบัดนี้ นอบน้อมถวายแก่ปรมัยองค์พระอริยองค์สวง พระอรหันต์แห่งมหาชนทั้งหลาย เทวดาเดินดิน ลูกหลานมีอยู่มีกินด้วยบารมีหลวงปู่ ในกาลบัดนี้ขอนอบน้อมถวายภัตตาหาร มังสาหาร พญาครุฑพ่าวาสุกี พญาครุฑเงิน พญาครุฑทอง พญาครุฑอำนาจเงิน พญาครุฑอำนาจทอง ขอบารมีดวงวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่อยู่ ณ วัดไพรพัฒนาแห่งนี้ ทุกรูปทุกนามทุกๆ พระองค์เจ้าข้า จงโปรดสดับรับทราบคำประกาศ ข้าพเจ้าทั้งหลายอาจจะอัญเชิญ ทุกๆ พระองค์ท่านผู้สรรเสริญเจริญด้วยบารมี สถิตอยู่ ณ แห่งที่ตำบลใด ขอเสด็จมาไวๆ รับเครื่องวราบวงสรวงสักการะเป็นเนืองนิจ เทพรักษ์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงสถิตรักษาอย่ารู้ใครมวลมนุษย์ อันมีชั้นจตุมหาราชิกา อันมีท้าวเวสสุวรรณ มีท้าวกุเวรุราช ขออัญเชิญมาประกาศอำนาจบารมี ให้ข้าพเจ้าและลูกหลานนี้ เจริญมั่ง เจริญมี เจริญศรี เจริญสุข เจริญเผ่าพันธุ์พงศ์วงศ์ตระกูลเสมอสมัย ให้ห่างทุกข์สิ้นโศก ห่างโรคสิ้นภัย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี นับแต่นี้เป็นต้นไปเทอญ
And now we are lifting the flag.
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
This flag, we believe that the flag of luck, the flag that will bless us to have a good luck. So thank you, His Excellency Dr. Sándor Sipos, the Ambassador of Hungary, Thailand, to lead and support our lifting flag. Thank you very much.
ลำดับต่อไปนะครับ จะได้ยกธงนะครับ ยกธงไทย ธงมงคลนะครับ ในลำดับ
เป็นการยกธงชัยนะจ๊ะท่านผู้ชม ยกธงชัยมงคลนะจ๊ะ ให้กับองค์หลวงปู่สวงนะจ๊ะท่านผู้ชม
And next, may I invite all the